EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ แน่นอนนะคะ คุณอยู่กับอ้อมผู้ซึ่ง พอถึงวันศุกร์เราจะซ้อมวันหยุดกันทันทีใช่ไหมตะกวง
ครับผม
ทำไมเราต้องซ้อมคุณผู้ฟังบอกทำไมหยุดเลยไม่ได้ บางทีมันเหมือนเบรกหัวทิ่มอะค่ะ
อา
เราต้องค่อยๆ slow down
เตรียมตัว ต้องมีการเตรียมตัว
ถูกปะคะมันเหมือนวันจันทร์ที่เรายังต้องซ้อมทำงานเลยไม่งั้นเดี๋ยวร่างกายช็อก
อือฮึ อืม ถูก
อาทิตย์หยุดอยู่ดีๆ วันจันทร์อยู่ๆครึ้งครั้ง ช็อกตายพอดี ถูกเปล่า
ถูกครับ
มันไม่ได้ มันต้องค่อยๆ แต่ถามว่าเวลาลงมือทำงานเต็มที่ไหมเต็มที่ไม่มีหย่อนนะคุณผู้ฟังถูกป่ะแต่ feel มันจะแบบนะ ค่อยๆ กระดึบกระดึบ แต่ก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนวันนี้นะคะอ้อมเชื่อว่าเราอยู่กับบรรยากาศของการที่เรารู้สึกว่าครื้นเครง หยุดพักผ่อน
อืม
นี่ไปเช็คอินญี่ปุ่นกันคึมคำคึมคำเลยนะเพราะว่ามันหยุดเป็นหลุมไงวันนี้คือวันหลุม
อืมใช่ ใช่
แล้วเดี๋ยววันจันทร์ก็เป็นวันหลุม
อืม
ถูกไหมแล้วถ้าลาไปสองหลุม
ใช่ อืม
ได้ไปเลย6 วันป่ะ
ใช่
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารถูกไหมพี่กวง
ใช่ครับ
บางคนลาพุธไปด้วยนะ
อืม เก็บลาพักร้อนไว้เพื่อสิ่งนี้
อ่ะเขามีสิทธิ์ถ้าเขาเคลียร์งานได้ถูกป่ะแล้วก็ไปดู
อืม ใช่ครับใช่ครับ
จริง ๆ คนที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นช่วงเนี้ย มันไม่ได้น่าจะได้เห็นไอ้ใบไม้แล้วล่ะ
อา ๆใบไม้เหลืองอาอือ
แต่พอใบไม้มันเลท
ๆ
ก็เลยได้เห็นกันฟึ่มฟั่ม
ใช่ ๆ มันควรจะออกมาก่อนหน้านี้เพราะมีคนบาง
ถูก
ไปถ่ายแล้วก็
เกอร์
ทำไมอะ <chuckles> ใช่เก้อ
ไปเกอร์
ไปเก้อ
ไปเกอร์คล้ายๆ biker อะค่ะ
อือฮึ
แต่นี่คือไปเกอร์คือไปแล้วมันเขียว
ใช่ครับ อืม
แทบไม่เหลืองเลยด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
หยุดแต่ว่าพอกลับมาปุ๊บนางแดงใส่อย่างงี้
อืม
ก็แล้วแต่นะคะ ไปก็ขอให้มีความสุขก็ตรวจเช็คกันให้ดีๆกันละกันนะคะคุณผู้ฟัง และใครที่ไปก็อย่างที่บอกว่าถ่ายรูปสนามบินขากลับมาโชว์หน่อยแล้วกัน นี่ยังไม่เคยเห็นเลย
อืม
ลงด้วยนะ ลงตรงสนามบินตัวต่อเติมนะตรงตัวใหม่นะที่ได้รางวัล
อือ ๆ
แต่ตอนเดินไม่เห็นอะไรเลย รีบมั้ง
คุณก้มหน้าก้มตาเดินอะ <chuckles>
เออแล้วก็ไปขึ้นรถไฟ
อือฮึ อือ
ที่เชื่อมระหว่างตึกอะเนาะ
อา อืม
เห็นแค่นั้นนะ
อืม
ที่เหลือไม่เห็นอะไรเลยนะคะแล้วไปญี่ปุ่น นี่ก็ไปร้านกินที่แบบเตาแบบเตาปิ้งบ้านๆนะ
อือฮึ
แล้วก็มันก็จะมีเมนู มีลายเซ็นคนมีแบงค์วางไว้อะไรเงี้ยนะตัวเบ้อเร่อเลย 4EVE 4EVE เป็นไง T-Pop แล้วรูปหัวใจ
อืม
น่ารักเนี่ยปะ
อืม อืม ครับ
ก็มีโจลินเนี้ย
อืม
มีอาอายใช่ไหม
อือฮึ
ตาออมนะ
ครับ
พันนะ
อืม
ไม
อืม
เนี่ยถ่ายรูปมาด้วย
อา ลายเซ็น 4EVE อืม
เราไม่ได้เจอตัว
อืม
เราเจอแต่ลายเซ็น
ครับ
ซึ่งเราก็โอ้เราไปกินร้านเดียวกับน้องโอเคนะ แสดงว่าร้านที่เราเลือกก็ใช้ได้อยู่นะพี่กวง
อืม Popular อยู่ อืม
พับพับเป็นคนพับพับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อือฮึ
ก็อ่ะใครจะไปเที่ยวไหนก็จัดการดูแลตัวเองให้ดี เพราะเราเดาไม่ได้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะ ต้องบอกว่าตามเวลาของสหรัฐอเมริกาแคลิฟอร์เนีย
ครับ
โอเรกอนเขาก็มี
แผ่นดินไหว
การเตือนแผ่นดินไหวอยู่ว่าเขาก็จะต้องมีระวังเกี่ยวกับเรื่องของสึนามิเพราะว่า
อืม สึนามิใช่ครับ
7กว่าเหมือน 7.2 แมกนิจูดใช่ไหม
อือฮึ
เพราะถือว่าไม่น้อย แต่ถามว่าละแวกนั้นก็มีเหตุแบบอย่างเงี้ยเดี๋ยวมีไฟป่าเดี๋ยวมีอะไร ใครอยู่ที่ตรงไหนก็ต้องเฝ้าระวังของตัวเองจริง ๆ นะ เราไม่มีทางรู้อะไรเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับใครเมื่อไหร่คุณฟังบอกเอาอีกแล้วพี่จะพูดเรื่องความตายไง คือมันไม่ได้จะพูดเรื่องนั้นแต่เราเห็นดาราญี่ปุ่นอีกคนหนึ่งอย่างล่าสุดพี่กวง
ครับ
อายุ54
อือฮึ
จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรแต่หน้าคุ้นนะ
อืม
ปรากฏว่าเอาเป็นอุทาหรณ์สอนใจกันไปแล้วกันว่าการที่เราจะไม่ได้เจอใครสักคนหนึ่งบางทีเราคาดเดาไม่ได้
อือๆ อืม
เหมือนเขานัดงานไว้แล้วคนที่นัดกับเขาอะบอกว่าเขาไม่ไปตามเวลานัด
อืม
ก็เลยไปหาที่บ้าน
อืม
สิ่งที่เจอคือหัวฟาด
อ๋อ
อยู่ที่ห้องน้ำล้มอยู่ที่ห้องน้ำแล้วเสียชีวิตอะ
อืม อืม โอ๊ย
คือมันเอาแน่ไม่ได้จริงๆกับชีวิตอะคุณผู้ฟังอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดต่อให้เราระวังสุดใจแต่ เราจะบอกว่างั้นต่อให้ระวังสุดใจมันก็จะเกิดไม่ต้องระวังก็ได้
มันไม่ใช่อย่างงั้น
มันไม่ได้มันก็ต้องระวังแต่เรากำลังจะบอกว่าเฮ้ย บางทีเราไม่ได้คิดว่าเราจะลาจากกันวันนี้ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเราถึงพยายามแบบว่าเวลาเลิกรายการเราก็จะบอกคุณผู้ฟังว่าขอให้ดูแลตัวเองให้ดีป่ะพี่กวง
อืมจริง จริง อืมใช่
มันพูดอะไรมากกว่านั้นไม่ได้เพราะเราก็อยากจะเห็นแบบถึงแม้ข้อความบางคนจะวอแวร์เว่นเวอร์ แต่ก็เรายังรู้สึกว่า
<chuckles>
เขายังมีชีวิตอยู่เขายังปลอดภัยอยู่ถูกป่ะ
ใช่ครับ
นี่คือสิ่งที่แบบเราได้รู้กันว่าแต่ละคนมีความปลอดภัยในชีวิตนะหรือบางคนก็มีพัฒนาการวันนี้วันก่อนส่งมาว่าไปวิ่งนะสรุปไปวิ่งมานะไปเป็นครั้งแรกในการวิ่งแบบฮาฟมาราธอนอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจป่ะเราอยู่ในช่วงเวลาในช่วงชีวิตของคนแต่ละคนที่แตกต่างกันป่ะเพราะฉะนั้นนะคะทำความเขาเรียกว่าทำความสนุกทำความสบายให้เกิดขึ้นในชีวิตในแต่ละโมเมนต์จริงๆเนาะพี่ฝงเนาะคุณผู้ฟังวันศุกร์กับบรรยากาศสบายๆเราก็อยากให้คุณรู้สึกสบายและมีความสุขกับชีวิตอ่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่าลืมนะคะทุกปัญหา
อืม จริงครับ
มันอาจจะแก้ไม่ได้ทันทีในณขณะนี้ แต่ถ้าเราเชื่อว่าทุกปัญหาแก้ไขได้ มันจะแก้ไขได้จริงๆเพียงแต่มันอาจจะช้า มากน้อยทันใจเราหรือเปล่าและแก้ได้ 100% หรือ 5% หรือ 7% ในบางถูกป่ะมันต้องค่อยๆค่อยๆค่อยๆจนวันหนึ่งเราอาจจะเข้าใจต้นเหตุของปัญหาที่แท้จริงก็ได้ปัญหาบางปัญหาใช้เวลาแก้เป็น10 ปีป่ะพี่กวง
ใช่ครับ
โดยเฉพาะปัญหาในใจนะ
จริง
ก็ดูแลตัวเองกันให้ดีๆค่ะทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะภายนอกอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องดูแลค่ะ
อืม
เรากำลังจะพูดเรื่องอะไรทายสิ
ครับ
เราจะพูดเรื่องอะไรทายสิ
เรื่องอะไรครับ
แน่นอนเราต้องขายรถอยู่แล้ว
อ้อถูกต้อง
เพราะว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องของรถสิคะ
ถูกต้องครับ
ปลายปีเป็นเรื่องของอะไรคะถ้าไม่ใช่เงินฝาก
อืม ถูกต้อง
ถ้าไม่ใช่เรื่องของลดหย่อนภาษี
อือฮึ
รถเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ยแรงส่งท้ายปีกับข้อเสนอ Motor Expo Mazda Year End Party พร้อมเปิดตัวรถยนต์2รุ่นใหม่ในงาน Motor Expo ทั้ง Crossover SUV Mazda CX-5 ใหม่และ Pick-up รุ่นใหม่ล่าสุด Mazda BT 50 ใหม่ที่แรกของโลกนะคะ Mazda BT 50 ใหม่มาพร้อมกับแนวคิดพลังแกร่งสะท้อนตัวตนกับดีไซน์ภายนอกใหม่รอบคันนะคะชุดแต่งสปอร์ตดุดันแกร่งสไตล์ญี่ปุ่นมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตรใหม่เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดกันไปเลยจ้ะซึ่งมันเป็นการมอบความแรงและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนะคะและ Mazda CX-5 ใหม่ เปิดตัวพร้อมกับคอนเซปต์นี่ Togetherness Redefine ด้วยดีไซน์ใหม่แบบสปอร์ตพรีเมียมประตูด้านท้ายเนี่ยเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะคะ พร้อมระบบ Hand Free ระบบเสียงเป็น Bose นะจ๊ะ และเทคโนโลยีความปลอดภัย i-Active Sense ค่ะคุณผู้ฟัง มาพบข้อเสนอใหญ่ไปด้วยกันเพื่อให้คุณเป็นเจ้าของ Mazda ได้ง่ายๆทุกรุ่น เลือกรับส่วนลดสูงสุดถึง 200,000 บาท หรือรับดอกเบี้ยต่ำสุด 0% นาน 84 เดือน 7 ปีนะคะคุณผู้ฟัง 84 เดือนนี่คือ 7 ปี
ผ่อน
พร้อม
สบาย ๆ
โอ้โห ผ่อนเบาๆผ่อนใสๆ
อืม
ใจร่มๆ นะคะ พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งกับ Mazda Premium Insurance นะคะ คุ้มยิ่งขึ้นวันนี้ถึง 10 ธันวาคมนี้ที่บูธ Mazda ในงาน Motor Expo และโชว์รูม Mazda ทั่วประเทศ เงื่อนไขตามที่บริษัทกำหนดค่ะ สนใจนะคะ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.maz นะ เราใช้ Z นะ แล้วก็ da.co.th ก็คือ www.mazda.co.th เป็นไงฮะ น่าสนใจ
ดี
ดิฉันเนี่ยติดใจคำว่า 84 เดือน พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนี่แหละ ดิฉันก็ไปในทรงนั้น
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้พันท้าย ยอดขายอันดับหนึ่ง อร่อย คำไหนคำนั้น ออสเทค อาหารสุนัขและแมว น้องหมาก็รัก น้องแมวก็ love และเริ่มเจ็บคอ <coughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus
อังคารที่ผ่านมา การที่มีคนเล่าว่า เราเสียคนที่เราเนื้อบางคนในครอบครัวนะเสียพี่ชายไปอย่างกระทันหันนะแต่เรายังรู้สึกว่าเขายังอยู่กับเราตอนนี้พี่ข่วงฟังแล้วเป็นไง
อืม
ขนหัวลุกนะ
จริง
ไอความผูกพันก็เรื่อง แต่คนนอกฟังก็ขนหัวลุกอยู่เหมือนกันเนาะ นะคะ ก็ไม่รู้แหละคุณผู้ฟังลองไปฟังเรื่องของคุณองุ่นดูก็แล้วกันนะคะ ทุกวันอังคารค่ะกับอังคารคลุมโปงนะคะ อังคารที่จะถึงนี้กับคุณบอยเอนเตอร์เทนค่ะ ฟังไปด้วยกันตั้งแต่2 ทุ่มไปจนถึง4 ทุ่มกับยืนหนึ่งเรื่องความอร่อย น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยคำไหนคำนั้นออสเทคอัลตราอาหารเปียกซองทูน่าเนื้อขาวคุณภาพ เกรดคนรับประทาน เนื้อนุ่ม หอมโดนใจเหมียว นึกถึงออสเทคอย่าปล่อยให้ชีวิตสะดุด ถ้าเริ่มเจ็บ <laughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus สเปรย์บรรเทาอาการเจ็บคอค่ะ
อังคารคลุมโปง X